ที่หน้าต่าง Solution Explorer นะ เห็นไหมสังเกตมันมีแถบเหลืองเนี่ย บางทีเราต้องเปิดดูนะ แบบนี้ มันจะขึ้นแค่ฟอร์มเดียว ของอาจารย์เนี่ยมันขึ้นที่ฟอร์ม Employee ตัวนี้ อาจารย์ก็มา เลือกฟอร์มนี้ก่อน เปิดฟอร์มนี้ขึ้นมาแล้วก็กดตัวนี้นะ Restart Visual Studio with 100% scaling นะ ก็คือจะให้เวลาออกแบบมันจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับผมนะก็เซฟแล้วก็ restart เลย ทีนี้ถ้าโหลดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะ ทดสอบโปรเจกต์แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีการแก้ไขค่า connection string ในไฟล์ app.config แล้วเนาะ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมันไม่โหลดแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะ เปิดใหม่นะครับผม คลิกขวาเปิดใหม่เลยนะครับ ก็เซฟแล้วก็ restart เหมือนเดิมเห็นไหม restart ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับก็ ตรงนี้ถ้าเปิดแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราก็ อาจจะต้อง หลายครั้งนิดนึงนะไม่เป็นไร เพราะบางที นะมันชอบมีปัญหาเหมือนกัน Visual Studio เห็นไหมครับเนี่ยเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ก็เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเนาะมันขึ้นมาให้เปิดก็เปิดนะครับrestart เหมือนเดิม เห็นไหมครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เนาะบางที แล้วแต่สภาวะแวดล้อมของเครื่องด้วย อาจจะเกี่ยวกับCPU RAM หรืออะไรต่างๆที่มันทำงานไม่ทันเนาะ แต่ตอนนี้อาจารย์ก็ทดสอบให้ดูนะ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมัน โปรเจกต์มันไม่โหลดเนาะไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาก็ restart ใหม่ เปิดเครื่องไม่ใช่เปิดโปรเจกต์ปิดแล้วเปิดขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองเนาะ เรา app.config นะแก้ไปแล้วนะ ก็ start ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้อาจารย์กำหนดค่าให้แล้วนะ username password เนี่ยเราก็สามารถหลังจากล็อกอินด้วยค่านี้เสร็จใช่ไหมเราค่อยไปอัปเดตเอาเนาะ ล็อกอินเข้าไปก่อน ถ้าเราไปแก้ตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหมตอนล็อกอินอ่ะต้องใช้ค่าเริ่มต้นของอาจารย์ก่อนใช่ไหม พอเราเปิดมาได้แบบนี้ปุ๊บล็อกอินสำเร็จเนี่ยเรามาแก้เป็นของเราเองแบบนี้ดับเบิลคลิก เนี่ยแก้ username ของเราข้อมูลต่างๆของเราเองหมดนะครับผมนะ เนี่ยอาจารย์ทำให้ดูนะ อาจารย์ ใส่แค่ password เพราะว่าตัวแอดมินตัวนี้อาจารย์ดึงค่ามาให้แล้วเนาะตัวนี้ อาจารย์ใส่แค่ password เปลี่ยนรูปภาพอะไรต่างๆได้นะ สมมตินะ เห็นไหมเปลี่ยนรูปภาพแล้วก็ execute เพื่อที่จะอัปเดตสังเกตตรงนี้นะ เป็นการแก้ไขแล้ว execute ไปเลย เรียบร้อยเห็นไหมนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า เราสามารถที่จะเข้าไปใช้งาน โปรเจกต์ของเราได้แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ import ฐานข้อมูลแล้วก็ มาแก้ไข connection string ใน Visual Studio แล้วก็รันมาได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ค่อยไปเจอกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ